ครับ ซ้ายแล้วครับเปิดซ้ายครับยกขึ้นไปเอาละครับยังไงครับ โดนเกี่ยวครับเกี่ยวได้ครับลูกนี้ครับยกขึ้นมาน้องเชียร์เตะเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหครับ ขวาครับเปิด ยกขึ้นมาครับ ปักเข้าไปโดนเกี่ยวครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้ครับเป็นแต้มแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โหเชียร์เสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ซ้ายครับเปิดซ้ายครับยิงมากครับลูกนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยดีครับ เปิดยกขึ้นมา เอาล้นฟาวครับโอ้โหฟาวเนี่ยครับน้องเชียร์ครับ เกม13มิลลินะครับเกมนี้ครับ5-5ครับ แฮกเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับน้องเชียร์อยู่ครับยังเอาอยู่ครับเตะเรียบร้อยครับ โอ้แฮกได้หรือเปล่าครับ5-5ครับแฮก เปิดขวาครับ ยกขึ้นมา เรียบร้อยดีครับตรงนี้ครับคู่นี้น่าจะเป็นแมตช์ไฮไลท์นะครับ สำหรับ ค่ำคืนนี้ครับเอาครับจ่ายแฮกอยู่ครับยังแก้ข้ามไปได้ยังไม่ยอมครับมีเสียงครับน้องเชียร์บอกว่ามีเสียงแล้วครับเรียบร้อยดีครับรับเอาน้องเชียร์บอกรับเอาดีน้องเชียร์บอกคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าขออย่างเดียวนะครับอย่าพิมพ์ราคาต่อรองลงมาในเพจนะครับ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเอาครับตีหัวเอาแล้วครับโดนเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้แล้วครับเกี่ยวซ้ายยกขึ้นมาเป็นแต้มแล้วครับลูกนี้ครับเรียบร้อยดีครับ6-5ครับ เป็นแมตช์เรียกความมั่นใจนะครับจะผ่านได้หรือไม่ครับสำหรับน้องเชียร์ครับก่อนจะได้ไปเจอกลานะครับ โดนเกี่ยวไหมครับโอ้โหลูกนี้คู่เอกครับรอบดึกครับคู่มันครับ5-6ครับ เสิร์ฟซ้ายครับน้องเชียร์เปิดกับหลังครับ ยังไงครับแก้ยังไงครับเตะ โอ้โห ลงเยอะเลยครับตรงนี้ครับ6-5ครับ เสิร์ฟไปไหนครับซ้ายหรือขวาครับโอ้โหตัดขวา เอาแล้วครับไปไหนแล้วครับเอาจ่าเฮกไปแล้วครับโอ้โหลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ เสิร์ฟดีมากครับน้องเชียร์ครับ7-5ครับครึ่งทางแล้วครับ เสิร์ฟไปทางซ้ายครับจ่ายแฮกเปิดเอาเปิดไปอีกแล้วครับ ยังไงยังยกกลับมาได้ครับ
ออก
ออกครับลูกนี้ครับโอ้โห ลูกเสิร์ฟครับ8-5ครับ จ่ายแฮกเปิด
ส่วนมากจะไปหน้าขวาเฮียหน้าขวาหน้าขวา
ยกขึ้นมาครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ วงสะบัดตั้งคอเลยครับลูกนี้ครับ5-8ครับ จ่ายครับเสิร์ฟซ้ายครับเปิดครับเอาละครับ
ลูกดีนะ กลางคอร์ดพอ
เอาละครับแก้แล้วครับลูกนี้แก้ข้ามไปโดนเกี่ยวไหมครับเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้ยกขึ้นมาจ่ายแฮกตีหัวเรียบร้อยดีครับเอาละครับ6-8ครับเสิร์ฟไปตรงไหนครับซ้ายหรือขวาครับ
ขวา
ซ้ายอีกแล้วครับที่เดิมครับเปิดแตกเอาละครับ
ซ้าย
น้องเชียร์เปิดหลุดครับลูกนี้ครับ โอ้โห เอาละครับ คู่นี้ครับ7-8ครับ ซ้ายอีกแล้วครับเอาหูเสิร์ฟดีมากครับน้องเชียร์อยู่ครับลูกนี้ครับยกขึ้นมาเตะเรียบร้อยดีครับโอ้โห8-7ครับ เอาละครับน้องเชียร์ยังไงครับ ลงครับลูกนี้ครับโอ้โหเอาแล้วครับ9-7ครับ9-7ครับเสิร์ฟตรงไหนซ้ายครับ ไปเนี่ยเปิดยกขึ้นมา
ล้น
เรียบร้อยครับโอ้โห7-9ครับ เสิร์ฟไปทางขวาโอ้โหน้องเชียร์โอ้เอาแล้วครับหลุดลูกเสิร์ฟแล้วครับน้องเชียร์8-9ใครจะดีกว่ากันครับต้องดบชมไปจบเอาไปอีกแล้วครับน้องเชียร์ยังดึงกลับมาได้ครับไปหายครับโอ้โหลูกนี้ครับ เอาตัด ครับจ่าแฮกอยู่ครับยกขึ้นมาครับ เอ้ายังอยู่ครับมีเสียงครับจ่าแฮกยังไงซันแบ็กแล้วครับจ่าแฮกครับลูกนี้ครับ สนุกสูสีแน่นอนคู่นี้ต่อฝั่งไหน เอาแล้วครับสายครับเปิดอยู่ครับลูกนี้ครับน้องเชียร์ครับ ปักเข้าไปเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ขวาครับจ่าแฮกเปิด
ยากแล้ว
ยกขึ้นมาครับมองแล้วครับมองแล้วตีไปทางซ้ายโอ้โหน้องเชียร์เกี่ยวซ้ายครับยกขึ้นมาเป็นแต้มครับตีกลับไปคืนครับตีไปทางซ้ายเหมือนกันครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับสุดยอดมากครับน้องเชียร์ครับ10-8ครับ เปิด ยกขึ้นมาจ่าแฮกปาดโอ้โห เสียไปไหนครับลูกนี้ซ้ายครับ เอาครับเชียร์เปิดยกขึ้นไปครับ ปักเข้าไปครับเรียบร้อยดีครับ10-8ครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟทางซ้ายครับแต่แฮกเปิดซ้ายครับยกขึ้นมาครับแล้วก็ตีหัวมาทางซ้ายเรียบร้อยดีครับ โอ้แล้วขวาครับเปิดเอาละครับยากครับยังไงครับ โดนเกี่ยวครับเกี่ยวได้แล้วครับตีหัวโอ้ นี่แหละครับยากนะครับ นี่แหละครับจ่าแฮกออกลูกเสิร์ฟลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีมากนะครับ9-10ครับ ขวาเหมือนเดิมครับเปิดครับง่ายมากครับลูกนี้ครับยกขึ้นไปเตะเรียบร้อยดีครับ เชียร์เสิร์ฟครับ เปิดขวาครับจ่ายแฮกครับยกขึ้นมา ตีหัวโอ้โดนเกี่ยวโอ้9-10ครับ เปิด ยกขึ้นมา เอาครับ เอาละครับน้องเชียร์เกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมา เรียบร้อยครับลูกนี้ครับโอ้โหครับเสิร์ฟไปไหนโอ้โหเสิร์ฟซ้ายไปแล้วจ่ายแฮกไปแล้วยังไงแก้ข้ามมาน้องเชียร์เปิดยิงจุดโทษแล้วครับลูกนี้ยิงจุดโทษแล้วครับเป็นแต้มครับเป็นแต้มนะครับลูกนี้ครับ11-9ครับ เอาละครับขวาครับเปิดยกขึ้นมาครับจ่าแฮก เอ้าโดนเกี่ยวครับ ได้แก้แล้วครับลูกนี้น้องเชียร์จะแก้ไปทางไหน ได้แก้แล้วครับจ่าแฮกโอ้หลุดครับจ่าแฮกหลุดครับลูกนี้ครับโอ้โหเอาละครับน้องเชียร์ขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้เอาละครับแต้มเดียวเกมครับ จ่าแฮกต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ12-9ครับ เปิดยกขึ้นมาครับ เอาครับยังล็อกอยู่ครับจ่ายครับ9-12ครับ เสิร์ฟไปเลยครับลูกนี้ครับจ่ายครับวัดแล้วครับขวาครับเอาละครับได้ประคองครับยกขึ้นไปครับยังไงตีหัวออกครับลูกนี้ครับโอ้โห10-12ครับ เอาครับเปิด ยกขึ้นไปครับ เรียบร้อยครับโอ้โห12-10ครับ แต้มเดียวเกมครับเสียไปเลยครับ ซ้ายครับเปิดซ้ายครับจ่ายครับยกขึ้นมาครับ เรียบร้อยฟาวครับโอ้
ชาลีได้นะก็ดู
เอาละครับ challenge นะครับ challenge นะครับ เอาละครับ กรรมการตัดสินเมื่อกี้นะครับไม่ฟาวนะครับตกลงว่าไม่ฟาวนะครับก็สู้กันต่อนะครับตอนนี้นะครับ12-10ครับ เอาละเคลียร์เสิร์ฟไปทางซ้ายครับ แยกลากกันมา เรียบร้อยครับลูกนี้ครับเอาละครับเอาละครับ10-12ครับ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ พอลูกกลมครับ เปิดครับ เอาละครับยกขึ้นไปเชียร์ตีหัวโดนเกี่ยวเอาครับจ่ายให้เกี่ยวแล้วครับ เอ้าเชียร์เกี่ยวครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับแกข้ามไปครับเปิด ยกขึ้นมาครับจ่ายแฮกปาดเรียบร้อยครับเอาละ11-12ครับจ่ายแฮกเสือครับ เอาครับเปิดซ้ายเอ้ามีอาการครับดังล้นครับไปเอาละครับเอาละครับเรียบร้อยไหมครับเอ้าจ่ายแฮกล้นครับมาเอ้าน้องเชียร์ล้นครับไป เอาละครับแต้มนี้สำคัญมากครับเรียบร้อยครับตีเสมอแล้วครับ โอ้โหจ่าแฮกตีเสมอแล้วครับตอนนี้ครับ น้องเชียร์ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ น้องเชียร์ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ12-12ครับ12-12ครับ
12-12
เจอไปไหนครับจ่ายแฮกครับลูกนี้ครับ ซ้ายไปขวาครับ เปิด โยกขึ้นมาเตะเอาจ่ายแฮกเกี่ยวโอ้โห เอาเลยครับ เอาเกี่ยวโอ้ จ่ายแฮก หลังจาก challenge มาได้3แต้มติดครับจ่ายแฮกพลิกล็อกครับ พลิกล็อกครับลูกนี้ต้องบอกว่าพลิกล็อกครับ ชนะไปด้วยสกอร์นะครับ13-12ครับจ่ายแฮก